ขอต้อนรับซุปตานางแบบสาวขายาวหุ่นดี คุณลูกเกดเมทินีกิ่งพยอมค่ะ
ใครที่ชมวันนี้นะฮะเรื่องราวเรื่องลึกเรื่องลับของคุณลูกเกดนะครับไม่ว่าจะดูแลตัวเองยังไงนะฮะหุ่นยังเป๊ะยังสวยขนาดนี้รวมถึงจะล้วงลึกเข้าไปในเรื่องราวที่บ้านด้วย ติดตามได้อย่าพลาดอย่าพลาด
อาไก่หนูว่าพี่ลูกเกดไม่ได้กลัวล้วงหรอกเขากลัวมืออาไก่
กลัวอะไร ท่าเหรอท่าน่ากลัวเหรอ
น่ากลัวมาก
ค่ะ
ปกติแต่งตัวแนวไหนเอ่ย
มันแล้วแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนไปในแบบ
วันนี้อารมณ์ไหนอะไร
ใช่ค่ะใช่
บางวันก็ไม่ใส่อะไรเลย อารมณ์ ใจอิสระ ไม่ซี่เป็นนักศึกษาอยู่จะไปใส่บางๆหนูต้องใส่ให้ถึงนี่เลยนะใส่เสื้อคอเต่าแล้วก็กระโปรงปิดกระตุกเลย
แต่ตรงนี้เป็นซีทูลูกไม้หมดเลย
ก็ถ้ามีความลับค่ะ หนูล้วงได้ค่ะ
โอเค
ไม่ใช้มือล้วงนะคะใช้งวงล้วงเลยค่ะ แล้วหนูโชว์เตะบอลที่สวนสำพรานวันไหนบ้างคะ
อ๋อทุกคนอะ
นักท่องเที่ยวจีนนั่งหลังเราปวดหลังบ้างไหม
ก็พอปวดหลังบ้างไอ้ ไม่ใช่ช้าง
ขอโทษพี่ดูสิ นี่เชิดคอขึ้นมาได้อีก10 เซน เหมือนตกมอเตอร์ไซค์มาแล้วเกดมาเดินเนาะ เอาไป ใจร้ายเหรอ